ใครจะไปคิดว่าหาดวอนจะซ่อนอาหารทะเลพื้นบ้านไว้ลึกขนาดนี้ให้
คือ
feel ร้านอาหารทะเลในหมู่บ้านชาวประมง แล้วเหมือนเจ้าของร้านไม่ได้เกิดชลบุรีอะเพราะไม่ติดหวาน รสชาติดีวิวดีน่าไป ร้านนี้ชื่อว่าเรือนหาดวอนนะคะ เหมือนกลัวลูกค้าไม่เชื่อว่าสด วางกุ้งไว้ให้ถังว่ายน้ำกันหน้าร้านแบบเจอจังๆ เจอจัดๆมีฮอตปูกุ้งปลาเบียนหอย อันนี้แต่ไม่แน่ใจนะคะว่าคือหอยอะไรแต่เปลือกคือใหญ่มากเวอร์ความร้านนี้ก็คืออยู่ติดทะเลเลยค่ะ แบบติดจริงๆนะนับแล้วเดินแค่สิบเก้าอ่ะก็ถึงทะเลเลยอาหารก็ว้าวไม่แพ้กันค่ะนี่ว่ามีประมาณร้อยกว่าเมนูได้
อา
แต่ที่ขอขีดเส้นใต้ไว้ก่อนก็โอยน้ำปั่นร้านนี้อร่อยเข้มข้นมาก ปกติก็ไม่ค่อยอวย อันนี้ขออวยคมๆไปเลยค่ะ อาหารมีทุกหมวดทุกหมู่ทุกจานทุกสารวัตรยกมากันทั้งโรงพักเขตใต้มหาสมุทรกุ้งเผาผ่ากลางมันฉ่ำๆยังมีอ่ะอันเนี้ยพ่อครัวน่าจะนึกไม่ออกว่าจะเอาสัตว์ทะเลอะไรมาผัดกะเพราดีนางเลยผัดมาทั้งมหาสมุทรเลยกุ้งหอยปูปลาหมึกไข่ปลามันเวอร์ขนาดนี้แต่แค่ร้อยห้าสิบมาละเมนูแห่งชาติหาดวอนบางแสนข้าวหน้าปูแกะมีทั้งกล้ามทั้งแขนแล้วก็ไข่ปูเลยขอให้กินพร้อมกับเครื่องยำต่างๆ แล้วก็น้ำจิ้มมะม่วงเห็นน้องทอดมันอ้วนๆกลมๆแบบนี้เพราะว่าด้านในเขาซ่อนเนื้อปูเอาไว้ไงทอดมันเขารสชาติอร่อยไม่หวานใครที่ชอบกินแกงกะทิต้องสั่งอันนี้เลยมันดีมากแกงคั่วมะพร้าวปูก้อนอร่อยแบบสุดๆตัวน้ำแกงนวลละมุนหอมกะทิหอมพริกแกงกินแกงเสร็จก็มาต่อกันที่น้ำพริกไข่ปูเนื้อปูตัวไข่ปูยังเป็นก้อนๆอยู่เลยเวลาเคี้ยวเต็มคำเวอร์ของร้านนี้เนื้อมันจะเป็นแบบเด้งๆอ่ะไม่เหนียวและชอบมากที่ผัดน้ำดำของที่นี่ไม่หวานปลาทูต้มมะนาวคือเมนูอาหารทะเลพื้นบ้านแบบสุดๆปลาทูสดๆต้มมาในน้ำซุปที่มีความเปรี้ยวเผ็ดเค็มกั้งทอดของที่นี่เสิร์ฟมาแบบทั้งตัวและด้านบนก็จะโรยกระเทียมเจียวมาแบบจุกๆวันนี้กินสัตว์ทะเลแบบครบถ้วนกุ้งหอยปูหมึกกั้งแล้วก็มาต่อที่ปลาอันนี้ปลากระพงลุยสวนเสิร์ฟมาทั้งตัวกับเครื่องแน่นๆอย่าเพิ่งเข้าใจผิดอันนี้ไม่ใช่เกี๊ยวธรรมดานะคะข้างในมันเป็นเนื้อปูมิตรรักของทอดแบบเรา love อันนี้มากของแซ่บยังไม่หมดค่ะมียำจานยักษ์ด้วยคือในจานนี้นะสัตว์ทะเลมีเท่าไหร่คือมารวมในจานนี้หมดละคลุกไปคลุกมาก็อาจจะเจอนางเงือกได้อะเพราะว่าสัตว์ทะเลมันเยอะมากเราสั่งมาเป็นยำปลาร้านะคะน้ำยำแซ่บเอ็นหอยจอบสั่งมาเป็นแบบซาชิมิเนื้อเขาก็จะมีความแบบกรึบกรึบกรุบกรุบอย่างที่บอกไปว่าน้ำปั่นของร้านเนี้ยอร่อยมะพร้าวปั่นเอยแตงโมปั่นเอยดีนอกจากเขาจะเป็นร้านอาหารทะเลพื้นบ้านแล้วนะคะเขาก็ยังมีที่พักด้วยราคาถูกแบบคืนละพันเดียวแต่อยู่ติดทะเลถ้ามาเป็นแก๊งมาเป็นกลุ่มก็เหมาทุบทั้งหลังนอนได้เยอะมากถ้าอยากมาพักก็ลองทักไปถามเขาเองได้เลยนะคะเห็นรสดีก็เลยเอามาบอกไม่มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรเปิด map ตามมาได้เลยค่ะร้านนี้เขาจะอยู่ตรงชุมชนหาดวอน